ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
กำลังซดมะพร้าวพอดี
<laughs> ไหน
เออถ่ายไปไหนเนี่ย
ถ่ายลง YouTube ยายถามราคาหน่อยสิ เจ้าของร้าน
เอาแบบไหนจ้า
ดูโฮดูโฮเท่าไหร่ยาย
อันนี้โฮลโฮลพันพันหก
ข้าวโฮ พันหกนะ
จ้ากับสองพันสามจ้า
ทำไมมันแพงกว่ากัน
สีธรรมชาติกับสีเคมีมันต่างกัน
อ๋อสีสีธรรมชาติจะแพงกว่าใช่ไหม
จ้ามันทำยากกว่า
อ๋อ ธรรมชาติเท่าไหร่นะอันนี้
ทำนี่ธรรมชาติใส่ถุงไว้
สองเท่าไหร่นะ
สองพันสาม
สองพันสามเนาะ
จ้า
อันนี้สีเคมี
จะจากเคมี
เท่าไหร่นะครับ
จะพันหก
พันหกเนาะ อ๋อ ยายขอดูหน่อยนะครับ
จ้ะ
ยายเปิดให้ดูหน่อยยาย
จะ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 เอาอันสวยให้ดู
เอา สวยๆมาให้ดูหน่อย นี่เนาะ
จ้ะ
สวยตัว นี่สีเคมีเนาะ
จ้ะ กับธรรมชาติมัน
อ๋อ ไหนธรรมชาติดูดิอ่ะ
อันนี้อันนี้จะตีนแดงนี่จะเป็นตีนแดงสีธรรมชาติ
ดินแดงเนาะ
จ้ะ
เท่าไหร่นะสอง
อันนี้สองพันสาม
สีธรรมชาติ
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
มีข้อแตกต่างแพงไม่แพงเนาะ
จ้ะจ้ะ
อืมโอเคสวยสวยสะท้อนแสงดี
จ้ะ
สะท้อนแสง
จ้ะ
สองพันสาม ไอ้ลายไอ้อัมอะไรอันปรมใหญ่
อัมพรม
อันปรมให้ดูหน่อย
เดี๋ยว
พรมอันพรม
อันนี้จะเป็นอัมพรม
อันพรมเนาะเท่าไหร่ครับ
จ้ะ อันนี้พันสองร้อย
พันสองร้อยเนาะอันพรม
จ้ะอันนี้จะเป็นสคู
นี่เรียกอะไรนะ
สคูเป็นลายสคู
เท่าไหร่ครับ
พันสองเหมือนกัน
พันสอง
นี่อีโอม
ไหนอีออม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 
อันนี้อีโอมจะเป็นออกม่วง
<laughs> อ๋ออีออมเนี่ยนะ
จ้า
ออกม่วงหน่อยเนาะ
จ้า
สวยเท่าไหร่ครับ เท่ากัน
เข้ากัน
พันสองเนาะ
จ้า
ครับ
อันนี้ก็เรียกจะเป็นชัวร์
มันคืออะไรใหญ่
จะเป็นชัวร์อะไรอันนี้จะเป็นหางกระรอก
หางกระรอกเนาะเท่าไหร่ครับ
จ้า พันสองอย่าง
พันสองเหมือนกันเนาะ
จ้าจ้า
อืมสวยงาม ยายอยู่ตลาดใหญ่เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวไงครับมีใครสนใจผมจะมาเอาให้
จ้า
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ตลาดใหญ่
เป็นผ้าไหม
ขายหมากด้วย ยายขายหมากยายมาจากบ้านไหนอ่ะ
จากตะกุขวาวค่ะ
อ๋อตะกูขาวเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม
จ้า
ขายเอง
ค่ะขายเอง
ครับผม ตะกูขวาวนะครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์
จ้าจ้า